มาต่อกันใน part ที่สองเลยนะครับนะก็ทำการขึ้นตรงสะพานสายรุ้งสะพานแมกมาเลยนะครับมันจะพาไปจุดต่อไปทันทีเลย นะครับนะก็ปล่อยมันไปจนถึงจุดต่อไปเราจะเริ่ม quest กันนะครับนะในช่วงของอ่า part ที่สองเนี่ยก็จะค่อนข้างวุ่นวายอยู่มากพอสมควรอยู่นะครับนะแต่อาจจะไม่ได้แบบเมาเหมือนแบบ part แรกนะเพราะที่มันต้องหันขึ้นอ่าบนฟ้าบ่อยๆนะครับ
アクセル全開。僕をたたえ。心配ない。連勝もここまでか。頭上を焼き尽くす。悪くない品だ。気に入った。止める勇気はあるか？やっ。
มาถึงหนึ่งในตัวอ่า puzzle หลักๆของ part นี้นะครับนั่นก็จะเป็นการเอาน้องวัวเนี่ยชนสะพานนะชนบันไดเนี่ยให้มันเรียงลงมาข้างล่างนะครับนะมันจะสามารถไปแก้ puzzle ได้เนาะอ่าโดยเริ่มจากขั้นล่างสุดเลยนะครับนะนี่คือผมวิ่งไปขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะแล้วค่อยกลับลงมาทำนะครับนะ อ่าเราทำการก๊อปน้องบัวนะครับตามน้องวัวแล้วก็ทำการชนขั้นบันไดนะครับซึ่งจุดที่สามารถชนได้เนี่ยต้องเป็นจุดที่มีอ่ารอยแตกคล้ายๆแมกมาเหมือนข้างหน้านะครับนะเดี๋ยวจะลองชนให้ดูเนาะนะครับก็คือชนให้มันเรียงกันนั่นเองนะครับทีนี้ก็แค่ค่อยๆดูคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็ก็จะเสร็จตามอ่าเวลาคลิปนั่นเองครับหรือถ้าเกิดใคร get แล้วเนี่ยก็อ่าทำเองได้เลยนะครับนะเห็นไหมผมชนทิ้งไปแล้วส่วนไอ้ข้างทางเนี่ยผมก็บางทีมันก็เล่นๆไปเล่นมามันก็แวะแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับนะ <laughs> นะครับมันก็เป็นแบบเจอกล่องก็ต้องเก็บอะเนาะนะครับ มาถึงตัวที่มันมีกลไกเข้ามางอกมาแล้วที่เราชนนะครับให้เราชนมาเข้าไปนะกล่องมันจะแตกนะครับแล้วก็ให้เราเดินมาทางขวานะ ทางขวาเนี่ยก็ <laughs> มันต้องกดกลไกนะถ้าไม่กดกลไกไอ้ตัวทองมันจะไม่หายไปนะครับนะแล้วเมื่อเรากดกลไกเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนลู่วิ่งนะครับเราต้องกดชิปอ่าเพื่อมันวิ่งเร็วนะจะได้สู้แบบความเร็วของของกระดานบอร์ดได้นะฮะอันนี้ผมยังเอ๋ออยู่เลย คือเล่นวนเพิ่งมาวันนี้มันยังไม่รู้ skill นะแล้วก็กด shift วิ่งอัดเลยนะมันก็พอสู้ได้อยู่นะครับเห็นไหมจำจำเข้าไปนะเพราะเมื่อไปถึงนะฮะก็ทำการกดปิดสวิตช์ทางด้านซ้ายมือนะครับเนี่ยมันก็จะหยุดนะเป็นลู่วิ่งเนี่ยเราก็จะสามารถเดิน quest อ่าต่อไปได้ นะครับ หลังจากที่เราทำการเรียนทุกอย่างให้มันครบหมดนะครับนะก็ผมโอ้โหผมรู้มาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะพอมีลูกอย่างนี้นะครับก็ต้องทำการจำอัดนะแต่ฉากนี้มันมากจริงๆนะเห็นไหมคุณลองเล่นดูจะรู้ว่ามันมากกระโดดโขกครับผมตูม <laughs> โคตรเท่นะครับตัวบัวนะก็เมื่อชนตัวนี้เสร็จไปนะมันก็จะจบ quest ในส่วนของ puzzle นี้ไปนะครับก็จะไปต่อที่จุดอื่นต่อนะฮะ
アクセル全開。探索に。
ในจุดต่อมานะครับนะเราก็จะทำการวาร์ปมาบริเวณที่ใกล้ quest ที่สุด นะครับนะก็ซึ่งเราจะทำการคุยกับ ผู้ดูแลแดนลับนะมันก็จะเป็นในตัวหุ่นกลไกนี่แหละนะครับก็ทำการกดนำทางแล้วก็ไปคุยกับมันนะฮะ
昆虫は本能的に光を加速するぞ。
หลังจากที่เราคุยเสร็จนะครับก็ให้เราไปตรงจุดที่มันให้เราไปแล้วจะไปวิธีก็ไปนะครับนะโดย เวลาเดิน quest เดินแผนที่ใหม่อะไรเงี้ยเวลาผ่าน teleport เนี่ยพยายามกระเสือกกระสนไปเปิดมันไว้นะครับเพราะว่าบางทีมันจะได้ใช้ใน quest ต่อไปหรืออาจจะช่วยแบ่งเบาภาระเราใน ในครั้งหน้าที่เกิดที่เรามาทำ quest นะครับนะ
じゃじゃーん。
みんなは俺が守る。
หลังจากที่เราเคลียร์มอนเสร็จนะครับนะมันจะให้เราเดินลงไปในลาวาเนาะซึ่งลาวาเนี่ยจะถูกลดระดับลงไปข้างล่างนะครับจากตัวผู้คุมแดนลับนะฮะแล้วทีนี้มันจะสอนกลไกเราเขาเรียกว่าเขาเรียกกระตุ้นความรู้ดีกว่านะครับคือให้เราเอาตัวกิ้งก่านะครับนะเก็บเมล็ดสีทองทองส้มๆนี่แหละอ่าแล้วก็ยิงใส่กลไกเพื่อทำการเปิดประตูนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยเราจะใช้ไอ้อ่า puzzle นี้เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ถึงห้าถึงหก ครั้งเลยนะครับในข้างในเนาะแล้วก็ค่อนข้างยุ่งยากอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็จำไว้นะผมว่าใช้ประมาณนี้เนาะวิธีการยิงนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงข้างในนะครับให้เราทำการวิ่งไปเคลียร์ไอ้พวกมอนอ่ามันชื่อว่าลิฟต์ฮูปปะลิฟต์หรือไลท์ฮูปนี่แหละฮะที่มันเป็นพวกหมาป่าจาก อ่าเมืองไหนผมก็ลืมแล้วนะครับเคลียร์มันออกก่อนนะครับแล้วก็มันจะได้เราจะได้เก็บตัวกิ้งก่ามายิงอ่าเม็ดตรงนั้นเนี่ยเข้าไปเพื่อทำ puzzle ต่อ นะครับ หลังจากนี้นะครับเราทำการอ่าก๊อปตัวกิ้งก่านะแล้วก็อ่า ไล่ยิงนะครับผมไล่ยิงไอตัวพวกนี้ไปเรื่อยนะครับหลังจากเสร็จนี่เนี่ยมันจะให้เราปีนขึ้นไปตรงนู้นอีกนะครับนะแล้วก็ทำลักษณะนี้ไปอีกจนอ่าถึงช่วงหนึ่งนะครับมันจะเปลี่ยน puzzle ใหม่ให้เราทำยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็มาถึงช่วงนี้นะครับ เราทำการใช้กิ้งก่าปีนขึ้นมานะครับนะแล้วก็ไปตรงบริเวณข้างหน้านะฮะเมื่อเรามาถึงตรงหน้านี้เนี่ยให้เราหยิบทางด้านกระสุนระเบิดแล้วยิงทะลุประตูออกไป นะครับอ่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ก็เมื่อเรามาถึงจุดนี้นะครับ ให้เราทำการเอาตัวลูกบอลระเบิดยิงสลามทิ้ง นะครับนะแล้วก็เมื่อยิงสลามเสร็จนะครับ มันจะมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรทุ่นระเบิดที่อยู่เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับทุ่นระเบิดที่อยู่ทางขวานี่นะเนี่ยเห็นไหมที่อยู่กับไอตัวผู้คุมแดนลับเนี่ยยิงให้มันระเบิดนะครับมันจะได้สะดุ้งนะฮะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราฆ่าสลามอะไรนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นอะไรสักอย่างนะเอาเป็นว่าเราฆ่าทุกอย่างที่มีชีวิตในนี้ให้หมดนะครับแล้ว quest ก็จะเดินต่อ นะครับผม
もうええよ。僕をたたえ。みんながそばにいて止める勇気はあるか。
เมื่อมาถึงตรงจุดนี้นะครับนะก็จะทำการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนจุดที่เราต้องเข้าไปเพิ่มนะครับเราจะเข้าไปในอุโมงค์ที่มีลมโผล่ออกมานะครับนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยอ่ามันจะมีวิธีการเก็บอ่าเม็ด ไอ้ส้มๆเนี่ยที่เราต้องเอามา ยิงใส่พวกนี้แบบค่อนข้างแบบยากขึ้นนิดหนึ่งอันนี้ไม่ยากหรอกนะฮะมันมันค่อนข้างแบบสับสนเฉยๆนะครับทำการเก็บตัวอ่าระเบิดยิงทิ้งไปนะครับให้เราเดินเข้าไปข้างหน้านะครับคุณสังเกตมันจะมีกรงเหล็กอยู่ข้างหลังเห็นไหมให้เราเดินตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวานะครับแล้วอ้อมเข้าไปหลังกรงเหล็ก นะครับผมนะเพราะว่าถ้าเราเก็บเม็ดจากตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ให้เราออกไปนะครับเราต้องไปแบบตัวเปล่านะเพราะฉะนั้นให้เราเดินลงมาข้างหน้าและเลี้ยวขวาแล้วเข้าไปอยู่ตรงกรงเหล็กนะครับเนี่ยอย่างที่คลิปผมกำลังพามานะครับเห็นไหมเมื่อเรามาถึงจุดนี้เนี่ยเราจะมองเห็นข้างหลังของไอ้ตัวเสาที่มัน อ่ากำลังกักเก็บไอ้ตัวเม็ดส้มๆนะครับเราสามารถเอาตัวอ่ากิ้งก่าเนี่ยดูดเม็ดตัวนั้นออกมาได้นะครับนะแล้วก็อ่าไปต่อตาม quest เลยนะครับนะซึ่ง quest จากนี้เนี่ยเราจะเดินทำการเดินผ่านลาวาถูกไหมอ่า เมื่อเรามีเม็ดนี้อยู่ในตัวเนี่ยลาวามันจะโดนแบบว่าเขาเรียกว่าแยกน้ำออกคล้ายๆกับโมเสสนะครับผมนะแบบน้ำทะเลแหวกอันนี้คือลาวามันจะแหวกออกนะครับก็ให้เราเดินไปเรื่อยเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับขอแค่เรายังมีไอ้ตัวเม็ดที่เราเก็บมาอยู่เนี่ยก็พอ นะครับ เอาละครับผมก็มาถึงตรงที่ยากขึ้นนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ยากขึ้นเรื่องการอ่าเรียกว่าจุดเดินละกันเนาะนะครับอ่าเมื่อเรากดเข้าเก็บเม็ดมันนะครับนะมันจะดึงเราเข้าฉากนิดหน่อยนะบอกว่ามีอ่ากีกี้อยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเราไม่ต้องสนใจนะครับนะหลักๆเลยคือเราห้ามชนอ่าบาเรียม่วงเอ้ยบาเรียสีส้มไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือข้างล่างนะครับคุณต้องรอมันบีบลงไปก่อนแล้วให้โดดลงไปนะครับโดยแนะนำออกมาทางขวานะครับนะดูตามคลิปนะผมออกมาทางขวามันจะสบายมากเลยนะครับโดยรอให้ไอ้บาเรียม่วงมันต่ำลงไปก่อนนะแล้วก็กระโดดตุ๊บลงมานะครับแล้วก็รอไปเรื่อยนะแล้วก็โดดลงโดดลงตามขั้นนะครับดูตามคลิปไปเลยนะฮะนะตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะน่าจะเสร็จอ่าแบบเสร็จไปเลยนะนะครับ
加速するか。